สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เป้ถึงบ้านลุงพลแล้วนะ มี เอฟ ซี จากไหนไม่รู้นะคะ สั่งกาแฟเลี้ยงด้วย เดี๋ยวพี่เป้จะไปเอากาแฟก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เลี้ยงกาแฟวันนี้ นี่นะคะ โอ้ย มีป้ายเรียบร้อยนะคะ มีจุดปักหมุดด้วย ปักหมุด <laughs> มีนี่ด้วยนะคะ เสร็จสับเรียบร้อย วันนี้ปักหมุดได้นะคะ นี่เลย กาแฟ กกอกหมูยอน้องนิวนะคะ นี่นะคะ ใครอยากสั่งหมูยอลูกชิ้นนะคะ หรือสั่งกาแฟให้พี่เป้กินก็นี่เลย ศูนย์ แปด สาม ห้า หก เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า นะคะ บริการกาแฟโบราณ พี่เป้มาเอากาแฟอ่ะ
มาทานกาแฟก่อนมันมีลูกค้า
<laughs> นี่นะคะ
พอดีมันมีลูกค้าที่เขามาสนับสนุนบอกว่า ขอเลี้ยงกาแฟยูทูบเบอร์ทุกคนได้ไหมใช่
ยูทูบเบอร์ วันนี้ทำไมอยู่กันแค่สองสามคนน่ะ ยูทูบเบอร์ก็ <laughs> แล้วพี่เป้จะกินหวานกินไหวไหมเนี่ย
รับเอาเป็นกาแฟ
เอาเป็นกาแฟจ้ะ
กาแฟนะคะ
เอาที่แบบว่าเดินได้ทั้งวันน่ะ
เอาแบบเดินได้ทั้งวันนะ
อ๋อเห็นไหมล่ะพี่เป้เดินทั้งวันน่ะ
ทั้งวันเดินทั้งวัน
เมื่อวานมาค่ะ แต่ร้านกาแฟนะไม่ยอมเปิด งอนมากเลยนะ
เมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวานไปส่งของนะคะ เมื่อวานส่งของให้ลูกค้า
นี่
พอดีเป็นรอบส่งของของโรงงานนะคะ
สั่งได้นะคะ มี มีหมูยอ มีลูกชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เลี้ยงกาแฟพี่เป้วันนี้ พี่เป้เดินทั้งวันตากแดดพี่น้องเอ้ย เอาที่แบบเดินทั้งวันนะเนาะสู้แดด <laughs> เอาแบบสู้แดดนะแม่ค้ายังบอกว่าพี่เป้เดินทั้งวัน
แบบสู้เลย
นี่นี่ได้หมวกใหม่ด้วยพี่เป้นะมีนี่นะคะ
เพิ่ม prop เพิ่ม
เอ่อแบบว่า
prop
เอฟ ซี เห็นพี่เป้เดินทั้งวันตากแดด หัวก็แห้งล้าน อาร์ตแห้งยางตากแดดเพิ่นว่าเอ้าหมวกเพิ่นว่า <laughs> จักไปลืมขากล้องไว้ใส่หีบาปเจ้าของ แต่เมื่อวานนี่แล้ว บอหนูไม่ได้ถือมานี่อยู่หันแหละ
อ๋อ
จักไปลืมไว้ ปงใส่ลืมหันแว่นนี่ก็หากะเอาว่าเอาไว้เศร้าดิปงปุ๊บลืมปั๊บ <laughs> นี่นะคะ มื้ออื่นนี่ วันเสาร์คนสิหลายเนี่ยเนาะ
อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์นะคะ
ตัวนั้นตัวนั้นมีเสริมให้นะคะพี่เป้
ค่ะ
ให้พิเศษเลยนะขนมปังนึ่งร้อนๆเลยนะคะกับนมข้น
โอ้โห บริการใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ป้าตีพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินข้าวเที่ยงแล้วมื้อนี้
อัดของหวานให้จะได้มีแรงเยอะ
นี่นะคะ ให้พี่เป้ไม่พี่แรงยางเนาะยางอ้อมทีบอ้อมแดน <laughs> เมื่อวานนี้ก็มี เอฟ ซี สั่งส้มตำยายถอนยายจำลองเลี้ยง ลูกชิ้นเลี้ยง โอ้ย ปานนั่นนะครัวอิ่มพุงกลางว่าหิวอยู่เบิดมือบ่มีเวลานั่งกินไหมพี่น้องคะแต่ยาง
ไปยัง กาแฟได้แล้วค่ะ
แล้วจ่ายตังค์แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว
อ่าตี
เอาลงให้หน่อยลงให้หน่อยมีกาแฟ
ขอบคุณนะคะ นี่นะ กาแฟฟรีพี่เป้วันนี้
ขนมปังนึ่งร้อนๆเลย
โอ้ย ตัวเองกินหรือยังนั่นน่ะ
ทานกาแฟหรือยังทานกาแฟหรือยังวันนี้พี่มีเลี้ยงคนละแก้วเร็ว
กาแฟน่ะ วันนี้มีนะ
วันนี้เลี้ยงวันนี้เลี้ยง
มีเลี้ยงใช่
กาแฟดำ
โบราณ
นี่
ร้อนหวานหวาน
เอ้ยไม่ใช่ร้อนร้อนหวาน
จะเอาเอาหวานหวานเลย
นี่ก็
เธอจะกินร้อนหรือเธอจะกินเย็นเอาดีๆ
YouTube เหมือนกันนะจ๊ะ โอ้ถ้าพี่เป้ไม่มานี่ไม่ได้กินใช่ไหมเนี่ย
เอาร้อนเหมือนเดิม
มัวแต่เดินใช่ไหม
คนนึง
เออ
ได้ยินว่าแจกฟรี
เออรีบแวะใช่ไหม
ใช่ใช่ เอ๊
นี่นะคะน้องเหมือนกันนะคะ
เอาอะไรวันนี้ เอาเอานมใส่ใส่ตัว อ่า โกโก้เหมือนเดิมได้ครับได้ได้ได้
นี่คือผู้ช่วยใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
ชืบเออ
ใช่ละบอก
เบิ่งเด้อพี่น้อง
ไหนไหนไหนน้องเขาชอบหวานหวาน ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม
นี่ ถึงกับขั้นรู้ใจแล้วนะ
รู้รู้ใจ YouTube กันแล้วว่า
รู้ใจลูกค้าแล้ว <laughs> ว่ายูทูบเบอร์ต้องกินแบบไหน
ทานหวาน ตัวนี้ตัวนี้
แต่นั่นเขาไม่ค่อยสู้แดดเหมือนพี่เป้
ใส่ช้อนดิ
พี่เป้เดินทั้งวัน
นะ หนุ่มหนุ่มไม่สู้แดดเหมือนพี่เป้นะ
ต้องแก่ๆแบบนี้สู้แดด
ได้แล้วได้แล้วเอาซอส
เดินทั้งวัน
ให้น้องให้น้องคนที่ใส่หมวกนั่นแหละ
นี่นะคะ
อ่า
ว้าบติมาเด้อพี่น้อง เอ้ย มากินกาแฟน้ำกัน
มานะคะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่เป้จะเดินไปอัปเดตห้องน้ำใหม่สิ ไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง เอ้ยเพิ่นมาใหายแล้วได้มีจุดปักหมุดด้วยนะคะ แม่มีอัน
เดี๋ยวตัวกอกๆยังไม่เสร็จอีกอันนึง
อัน อันนี้เขาเอิ้นอย่างนะ อันที่เพิ่นนั่นปั่นฝ่ายนี่นะ
เออเขาเรียกเขาห้องว่าอย่างแม่โต๊ะปั้นฝ่ายนะ
เขาเขา เออ อิ่ว อิ่วฝ่ายนะคะพี่น้อง โอ้ ยังมีอยู่เนาะ นานแหละได้บ่ได้เห็นน่ะ หนึ่ง นี่นะคะ ห้องน้ำมาใหม่ อัปเดต อัปเดต <laughs> อัปเดตห้องน้ำนะคะ มีสุขาหญิงสุขาชาย นี่คือแบบตัวนี้จะเป็นแบบชักโครกนะคะ เป็นแบบชักโครกถ้าคนแก่เนาะ นี่นะคะ เสร็จสับเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่เลย ถ้าเราเดินทะลุป่ายางไปเนี่ยจะถึงภูเหล็กไฟเลยพี่น้อง พี่เป้ก็ยังว่าเคยขึ้นคือกันภูเหล็กไฟนะ ต้องหาคนพาขึ้นค่ะ นี่ นี่นะคะ หันกล้องเร็วเร็ว ปุ๊บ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 นี่หลังร้านนะคะ หลังร้านกาแฟ
เอาเอาวันนี้น้องนัดออกมาเนี่ย
วันนี้
ใช่ไหมพี่น้องนัดใช่ไหมอยู่ซูมเลย
ฮะ ใช่ใช่ใช่แต่เขาไปกันแล้วนะเป้เป้อไปหมดแล้ว นัดก็ไม่ได้อยู่ประจำนะเขามาถามที่เฉยๆเมื่อวานนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ประจำเขามาถามแล้วเขาก็ไป
พี่อยู่ตรงไม่ใช่เหรอไปแล้วเหรอ
ฮะ นั่นก็มี ขอบคุณนะคะสำหรับกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
แซ่บๆนัวๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ